มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาถึง
ขึ้นเทรลเลอร์คนดูเป็นร้อยเลย
โอ้ นี่ FC มารอครับ ลุงพนมก็มานะครับลุง โอ้ ลุงพนมก็มารอเชียร์นะครับนี่ วันแรกครับ พากันมาลุ้นนะครับ กับการขับรถวันแรกของเสี่ยหมางนะครับ <laughs> นี่จะเจริญหลาปะแนง เอาปะแนง อ๋อ จ้องกรอย อ๋อ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวฝั่งนู้นด้วยของพ่อนะครับ อาทิตย์หน้าก็เต็มทุ่งเลยครับ โอ้ หนู FC มาอีกแล้วครับหนู ตามมาอีกแล้ว โอ้ นู่นครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ หลวงพี่จีวรบินนะครับ ใจทิดศึกใหม่นะครับ ไฟแรง เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ โอ้ นี่รอลุ้นครับ ตัวต้อยก็มาครับ แบตมีไหม แบตมีไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก็แบตหมดอีก
รถมันปีนเนี้ย ไว้แต่เลยมาไปเรียนมารวยอะ
ใจคำโหเปียกนาเลย รวยหา เออ ยุ่งก็ไม่ชบเด้อ
นี่คุณพ่อนะครับ คุณพ่อของผมนะครับ โอ้ FC ร้องไห้แล้ว กินข้าวยัง
อะไรคะ กินแล้วค่ะ
คุณแม่ครับ คุณแม่ของกระผมเอง โอ้ โป๊กตะบัน โอ้ย ยังไม่เกี่ยว อย่าเพิ่งตก <laughs> มีแกล้งครับ มีแกล้ง เอา ทำอะไร อย่าเพิ่งถอด เออ ต้อง เอาฤกษ์ก่อนนะ เอาฤกษ์โต๊กๆ ก่อนนะ โอ้ย ยังไม่ได้เกี่ยวเลย เป็นอะไรแล้ว
บอกนานแล้วก็ไม่ทำ
ดึงสนุก
แล้วก็ดึง ตัวกี่สได้เลย
โอ้ย บาดคลิปเนาะ
ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อีกประมาณ 5 วัน อาทิตย์หนึ่งก็เต็มทุ่งแล้ว
ចង់ធ្វើនោះเก่งเอ้ย ប្រាប់គេទៅ គេទៅស្ដាប់
ฮะ โอ้โห โอ้ ครับ ธรรมดาที่ไหนครับ หมาง วันแรกครับ วันแรก จับรถครั้งแรกด้วยครับ เกี่ยววันแรก จับรถครั้งแรกครับ ไม่เคยจับนะครับ เคยจับแต่แมคโครนะครับ แน่นอน แน่นอน จวด จวด ลูกพี่ จวด เบาๆ ก่อนลูกพี่ ค่อยๆ ไปก่อน ลูกพี่ ค่อยๆ ไป <laughs> เบาๆ <laughs> โอ้ ตาดังรวดเลยนะ <laughs> อ้าว เจาะ เจาะ อ้าว ติดปากแล้วครับ ลูกพี่บอกให้เบาๆ ลูกพี่ ต้องคายออกนะครับ งานวันแรกเลยนะครับ งานครั้งแรก จับรถครั้งแรกนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไม่เคยขับนะครับ ไม่เคยขับครับแต่ใจถึงครับ โอ้เสี่ยหมางใจถึงจริงๆครับ ไม่เคยขับครับแต่ใจถึงครับ เคยขับแต่แมคโครนะครับ เคยเป็นเด็กรถอยู่นะครับ เคยเป็นเด็กรถคุณโอนอยู่นะครับ อ้าว อ้าว ค่อยๆไปลูกพี่ค่อยๆไป อย่าใจร้อนลูกพี่อย่าใจร้อนค่อยๆไปลูกพี่